นะคะ ดอก ของหมากผู้หมากเมีย กำลังออกดอกค่ะ สีเขาก็สวยไม่แพ้กับ ไม้ด่างนะคะ กำลังออกดอกค่ะ ก็จะมาเก็บไป ปลูก เพราะว่าเขาอยู่ในน้ำได้ จะหาอันเล็กๆอ่ะ ถ้าเขาเล็กๆเขาก็ยังไม่ออกสี สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้นะคะป้าก็จะ มารีวิวการต้นไม้ที่อยู่ในน้ำนะคะก็คือเราจะเอาหาพวกแก้วที่เราไม่ใช้แล้ว ก็คือจะเป็นแก้วที่เขา แจกชำร่วยมาที่เราไม่ใช้ก็คือจะเอาไปเลี้ยงแขกเขาก็มันก็ไม่เหมาะสมอะไรเงี้ย เราก็เอามา ให้ เป็นที่ ใส่ต้นไม้โชว์ๆสวยๆนะคะ อย่างแรกเราก็จะเอา หินเนี่ยนะคะใส่ไปบ้างก่อน แล้วก็เราก็หาต้นไม้ที่สวยๆงามๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นเศรษฐีเรือนนอกนะคะ มันเป็นไม้มงคลนะคะปลูกไว้ก็ ดีอยู่อันนี้ล้างมาแล้วนะคะรากเขาก็จะสวยไปอีกอย่าง ก็จะใส่ไปเลย แล้วเราก็จะใส่น้ำส่วนมากถ้าใส่น้ำเนี่ย ป้าก็จะใส่ เครื่องชูกำลังไปแค่ครึ่งฝานะคะเพื่อให้เขา ต้นไม้เขาสดชื่น ก็ใส่ไป ไม้พวกนี้เขาอยู่กับน้ำได้ค่ะ เราก็จะเอาหินเนี่ยบังคับให้เขายืนต้นอยู่นะคะ ส่วนอันเนี้ยสูงหน่อยเราก็หาต้นไม้ที่มัน สูงสูง อันนี้จะเป็นเข็มสามสีนะคะมันจะใหญ่เกินไป อันนี้เข็มสามสีนะคะต้นเข็มสามสีก็จะอยู่ได้ในน้ำ เราก็ลองปักลงไปก่อน ถ้ามันยาวเราก็ตัดออก ตัดเราก็ตัดลักษณะเฉียงๆนะคะเพราะว่าเขาจะได้ดูดน้ำ ได้ เราก็จะเอาหิน มีทั้งก้อนใหญ่ก้อนเล็กนะคะ ก็ใส่ลงไปก่อน เพื่อเขาบังคับไม่ให้ต้นไม้เขา ก็ใส่น้ำไป สองต้นค่ะ เสร็จแล้วเราก็ดู แก้วอันที่มันเล็กๆ น่ารักน่ารักเนี่ย นี่ค่ะ อันนี้เป็นต้น หมากผู้หมากเมียนะคะ แล้วก็ไปหาต้นที่เล็กที่สุดมา แล้วก็ดึงตรงนี้ออก เขาเป็นง่ายค่ะ เดี๋ยวรากเขาก็จะออกตรงนี้นะคะ ได้ทั้งก้อนเล็กก้อนใหญ่นะคะ เพื่อบังคับให้เขาอยู่ ค่ะ เสร็จแล้วอันนี้ก็จะเป็นพลูด่างนะคะ เพราะว่ามันยาวหน่อยเราก็ ต้องใช้แก้วยาว ต้องดูตามความเหมาะสมด้วยนะคะ คือภาชนะที่เราไม่ใช้แล้วเนี่ยเราเอามาทำประโยชน์ได้หมดเลย คือถ้ามันล้มเราก็พยายามปรับแต่ง ให้ดีนะคะ เพราะว่า แก้วเรารู้สึกปากมันจะกว้างไปหน่อย ส่วนต้นนี้ก็จะเป็น หัวใจราหูค่ะ เราก็จะเลือกกิ่งที่มันดูดีๆหน่อย ใบก็ไม่ต้องเสียดายนะคะ ก็มีสวยๆ แล้วก็ไปตั้งตามมุมบ้าน ก็แปลกสวยแปลกๆดีนะคะ อันนี้มันเป็นใหญ่ๆหมดแล้วนะคะ แต่เราจะมีแก้วเล็กๆ น้อยอะ จะได้อีกแก้วนึง หิน ก็ล้างให้สะอาดก่อนนะคะ หินบางทีได้มา มันจะมีฝุ่นติดอยู่เนี่ย เราก็ล้างให้สะอาดก่อน น้ำหมด เนี่ยค่ะ เราก็จะได้ต้นไม้ที่มันอยู่กับน้ำเนี่ยนะคะ สวยๆงามๆแบบนี้เลย แล้วเหมือนคลิปก่อนๆที่ป้าเคยทำโชว์ไว้เกี่ยวกับเรื่องต้นบันไดเศรษฐีนะคะ ที่เราเคยใส่แก้ว ใส่อะไรไว้เนี่ย เป็นทุกต้นนะคะ เนี่ย มีบางอันก็เอาไปให้เพื่อนๆเขาไปบ้างแล้ว เนี่ยค่ะ เป็นหมดเลยต้นบันไดเศรษฐี เราก็จะได้มีของไว้ ตกแต่งบ้านตามมุมบ้านตาม ให้เพื่อนไปอะไรอย่างเงี้ยเป็นที่ระลึกได้นะคะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาชมค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ